สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายก็ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าหลังจากที่พระเอกนะครับได้ ซูยูชูธิดาแห่งสวรรค์นั้นเข้าร่วมเป็นผู้อาวุโสคนใหม่ของจินถิงซานบัดนี้หลังจากระบบแจ้งเตือน นางที่คุกเข่าอยู่นะครับพระเอกก็ได้ตอบกลับขึ้นในทันทีลุกขึ้นยืนซะเถอะซูยูชูยุกขึ้นเล่งลั่วเองก็คารวะเพื่อเป็นการทักทายหัววูเต๋าก็เช่นกันผู้อาวุโสซูยินดีด้วยลู่โจได้พูดต่อเจ้าเก็บตัวเองอยู่ในหุบเขามานานหลายปีเจ้าคงไม่รู้เรื่องทางโลกเลยสินะเจ้าคงมีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบเหตุใดกันใหญ่เจ้าจึงเลือกอยู่อย่างสันโดษแบบนี้กัน ซูยูชูนะครับเป็นบุคคลในตำนานเมื่อซูยูชูนั้นเคยเป็นบุคคลในตำนานเมื่อนานมาแล้ว ซูยูชูนั้นส่ายหัวก่อนจะถอนหายใจเฮ้อเรื่องในอดีตมันไม่สำคัญอะไรอีกต่อไป ในเมื่อเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของจินถิงซานแล้วข้ามีบางอย่างจะต้องพูดกับเจ้า พี่จีเชิญพูดเถอะข้าไม่ได้คิดจะต่อสู้กับเราราชวงศ์ที่ปกครองดินแดนยานอันยิ่งใหญ่แต่ถึงแบบนั้นพวกเขาก็กลับท้าทายศาลาจินถิงซานของเราซ้ำแล้วซ้ำเล่ามียอดฝีมือจากลัทธิคงจื้ออยู่หลายคนที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวง หลายคนต่างก็มีตำแหน่งและอำนาจในการปกครองถ้าหากเวลานั้นมาถึงเวลาที่พวกเราจะต้องต่อสู้กันจริงๆคงจะดีกว่าถ้าเจ้านั้นได้เตรียมใจเอาไว้ลู่โจพูดออกมานะครับโดยไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรซูยูชูตกใจเมื่อได้ยินสิ่งที่ลู่โจพูดเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าผู้ทรงความรู้และยอดฝีมือจากลัทธิกงจื้อต่างก็เป็นขุนนางด้วยกันทั้งนั้นขุนนางทั้งหมดนะครับที่มีตระกูลเราขุนนางทั้งหมดมีตระกูลของเราราชวงศ์เป็นผู้ควบคุมมาโดยตลอด ทั้งความรู้และกำลังคนของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นั้นจะต้องมีทุกอย่างมากกว่าแน่ แล้วศาลาจินถิงซานจะสู้กับเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงกันซูยูชูนรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอกนางถูกหลอกให้มาเข้าร่วมกับจินถิงซานเพื่อการต่อสู้นี้แต่ไม่ว่าจะเสียเปรียบแบบไหนนะครับแต่สถานการณ์ทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วในเมื่อตอนนี้นะครับฝั่งของศาลาจินถิงซานมียอดฝีมือผู้มีพลังอวตารโลกุตระกายดอกบัวเก้ากีบอยู่ด้วยตัดภาพมาในขณะเดียวกันณศาลาจินถิงซานยูฉางหลงในตอนนี้กำลังยืนอยู่ต่อหน้าของถ้ำแห่งเงาสะท้อนที่ตรงนั้นมีผู้ฝึกยุทธหญิงมากมายนะครับยืนอยู่ใกล้ๆฟานสงและโจจี้เฟิงก็อยู่ด้วยเช่นกันพวกเขากำลังมองยูฉางหลงด้วยความชื่นชมการกลับมาของดาบปีศาจทำให้ทุกคนตื่นเต้นนะครับดาบปีศาจนามที่ฝังความกลัวให้กับผู้คนที่ได้ยินบัดนี้เขาได้กลับมาแล้ว มีข่าวลือมาว่าท่านได้รับบาดเจ็บสาหัสและอาจตายไปแล้วศิษย์พี่รองสือวูหยาได้พูด ขึ้นนะครับจากในถ้ำอยู่ฉางหลงยิ้มออกมาจางๆเฮ้อนั่นเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นอย่าได้สนใจเลยศิษย์น้อง ศิษย์พี่ ท่านรู้ไหมว่าทำไมท่านอาจารย์ถึงฝึกฝนตัวเองไปจนถึงขั้นก้าวได้สือวูหยา ถามออกมา ในส่วนของ ยู่ฉางหลงนะครับก็ได้ตอบกลับข้ารู้เขาตอบออกมาด้วยความสงบและเยือกเย็นเฮ้ท่านไม่กังวลอย่างนั้นเหรอ กังวล ยู่ฉางหลงนะครับมองไปที่สือวูหยาด้วยหางตาคนที่ควรกังวลคือศัตรูของพวกเรามากกว่าสือวูหยาที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดไม่ออกนะครับข้าเป็นห่วงศิษย์พี่ใหญ่อยู่ฉางหลงขมวดคิ้วศิษย์พี่ใหญ่นะทำตัวเอง ศิษย์แต่ศิษย์พี่รอง ศิษย์น้องเจ็ด ข้านะมักจะคำนึงถึงเจ้าเสมอถ้าหากข้าไม่คำนึงถึงเจ้าข้าก็คงจะต่อสู้อย่างสุดกำลังกับศิษย์พี่ใหญ่ไปแล้วสือวูหยาส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้นะครับตัวเขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมทั้งศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์พี่รอง ทั้งสองถึงต้องทำตัวเป็นศัตรูกันเช่นนี้ จากสิ่งที่สือวูหยาได้ยินมานะครับ ทั้งคู่ไม่ควรที่จะมีความแค้นมากมายกันขนาดนี้ทั้งสองคงจะมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆก่อนมากกว่าไม่ว่ายังไงทั้งคู่ต่างก็เป็นศิษย์ร่วมสำนักมันจะไม่ดีกว่าเหรอถ้าหากปล่อยผ่านอดีตไป แม้ว่าจะคิดแบบนั้นแต่สือวูหยาก็ไม่เลือกที่จะพูดเฮ้อท่านพูดถูกแล้วล่ะศิษย์พี่รองเจ้าเข้าใจก็ดีแล้วล่ะอยู่ช้างหลงพูดต่อข้าน่ะรู้แล้วล่ะว่าจะทำอะไรกับศิษย์พี่ใหญ่ต่อ เมื่อสือวูหยาสัมผัสได้ถึงเมื่อสือวูหยานะครับ สัมผัสได้ว่ายู่ช้างหลงกำลังจะผลักไปตัวเขาก็รีบตะโกนขึ้นศิษย์พี่รองยู่ช้างหลงหยุดเดินสือวูหยารีบพูดต่อท่านอาจารย์ได้บันทึกส่วนตัวของข้าไปแล้วถ้าหากท่านมีโอกาสข้าก็อยากที่จะให้ท่านได้อ่านมัน คำตอบออกมาจากยู่ฉางหลงเรียบง่ายนะครับเมื่อตอบรับเสร็จตัวเขาก็เดินไปยังศาลาทางใต้เจ้าเย่ ปรากฏตัวขึ้นมาท่าทีของนางดูเป็นกังวลอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเจ้าเย่มองเห็นยู่ฉางหลงที่เดินมาก็ได้รีบเดินเข้าหาในทันทีศิษย์พี่รอง ทำไมเจ้าถึงดูกังวลแบบนี้ มีเรื่องฉุกเฉินเจ้าเย่รีบยกจดหมายในมือขึ้นมาไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกไปแม้ว่าท่านอาจารย์จะไม่อยู่แต่ข้าคนนี้อยู่ที่นี่แล้วอยู่ฉางหลงรีบรับจดหมายที่อยู่ในมือของเจ้าเย่มาผู้อาวุโสข้ามีข่าวดีจะมอบให้แก่ท่านโลกยุทธภพบัดนี้นะเข้าสู่ยุคแห่งการตัด โลกยุทธภพบัดนี้นะเข้าสู่ยุคแห่งการแยกดอกบัวทองคำสารที่ศึกษา สถานศึกษากลุ่มดาวหมีใหญ่และสำนักแก่นแท้แห่งหยางได้ร่วมมือกันเพื่อสร้างยาช่วยชีวิตและยาแห่งการเบ่งบานขึ้นมา ยาช่วยชีวิตเป็นยาที่จะทำให้ผู้ที่กินนั้นสามารถ แยกดอกบัวทองคำออกจากร่างอวตารโดยที่ตัวเองไม่บาดเจ็บสาหัสหรือถึงขั้นตายได้ ในขณะที่ยาแห่งการเบ่งบานจะช่วยรับประกันว่าผู้ที่แยกดอกบัวทองคำจะสามารถผลิกลีบดอกบัวขึ้นมาอีกครั้งข้ากำลังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่นี้เอาละสิครับ ดูเหมือนว่านี่มันจะเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะครับ อย่างที่บอกไป การที่มีผู้ไปถึงขั้น9ปรากฏตัวออกมา บวกกับการแยกดอกบัวทองคำนะครับ ตอนนี้ทุกคนนั้นต่างก็เลือกที่จะลังเลเลือกที่จะไม่ลังเลนะครับ และยอมทำทุกสิ่งประกอบกับสารศึกษาทั้งสองที่ผนึกกำลังกันนะครับ ที่เป็นอาชญะด้านการปรุงเม็ดยา ก็ได้สร้างยาที่จะทำให้การันตีว่าคนที่แยกดอกบัวไม่ตายนะครับ แล้วก็ยังมียาเพิ่มพลังที่ทำให้สามารถผลิกลีบได้อีก แบบนี้จินถิงซานของเรานะครับ ต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะถ้าหากของสิ่งนี้นั้นไปอยู่ตกอยู่ในราชวงศ์หรือ สำนักหนึ่งๆนะครับ เกรงว่าพวกเขานั้นคงจะเป็นขุมกำลังรบที่น่ากลัว แต่ดูแล้วนะครับ น่าจะไม่พ้นจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นะครับ เหมือนกับรัฐบาลของประเทศประเทศหนึ่งนั่นแหละครับ มันจะมีอำนาจในการควบคุมอะไรแบบนี้ เป็นหลักอยู่แล้วเนาะก็ประมาณนั้น เนื้อหาในจดหมายนั้นนะครับแสนจะเรียบง่ายและตรงไปตรงมา แต่ถึงแบบนั้นมันก็เป็นเนื้อหาที่สำคัญจริงๆ หลังจากได้อ่านดังนั้นนะครับยูฉางหลงก็ยิ้มออกมาก่อนที่จะส่งจดหมายกลับให้กับเจ้าเย่ ศิษย์พี่รองทำไมท่านไม่กังวลอะไรเลยล่ะ เจ้าเย่ไม่เข้าใจ พวกเราไม่มีอะไรจะต้องกลัว หืม แล้วพวกเราจะสามารถรับมือได้อย่างนั้นเหรอยูฉางหลงนะครับดูเหมือนว่าสามารถนึกอะไรบางอย่างขึ้นศิษย์น้องหญิงเจ้าเริ่มผลิกลีบดอกบัวแล้วหรือยัง ข้าเพิ่งฝึกฝนตัวเองถึงขั้นหยวนเซินเจียและสร้างพลังอวตารร้อยวิถีเป็นของตัวเองได้เจ้าเย่ตอบกลับแยกดอกบัวทองคำของเจ้าให้เร็วที่สุดอย่าได้รอช้าเฮ้ทำไมกันล่ะศิษย์พี่ยูฉางหลงหันหลังก่อนที่จะจากไปทั้งๆแบบนั้นในขณะที่เจ้าเย่นะครับยังคงมองไปที่ยูฉางหลงที่เดินจากไปนางก็ได้พูดออกมาศิษย์พี่รอง มีผู้คนมากมายจะต้องตายเพราะการแยกดอกบัวทองคำท่านรู้บ้างไหมข้ารู้เฮ้แล้วทำไมท่านถึงให้ข้ารีบตัดมันล่ะยูฉางหลงนะครับหายตัวไปอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อเห็นแบบนั้นเจ้าเย่ก็ได้แต่เอามือกอดอกนางทำอะไรไม่ถูกฟานสงที่เห็นแบบนั้นก็ได้พูดออกมาอย่างลังเล ท่านศิษย์คนที่ห้าข้ามีอะไรบางอย่างที่จะถามท่านพวกเราสงสัยว่าถ้าหากจุดจุดจุด นี่มันอะไรกันเจ้าเย่ดูเหมือนจะไม่ได้ยินนะครับนางทำราวกับมองไม่เห็นโจจี้เฟิงและฟานสงก่อนจะเดินหันหลังไปที่ห้องโถงใหญ่ทั้งสองเห็นแบบนั้นรู้สึกอึดอัดแต่ถึงแบบนั้นพวกเขาก็ไม่กล้าจะพูดอะไรนี่มันอะไรกันเสียงที่อ่อนล้าได้ดังออกมาจากถ้ำแอ่งเงาสะท้อนซือวูยานะครับโยนกระดาษแผ่นหนึ่งลงบนโต๊ะก่อนจะเอามือลูบขมับ ตัวของเขาตัดสินใจที่จะแก้ไขโจทย์ปัญหาพื้นฐานก่อนที่จะคิดเรื่องอื่นต่อ ฟานสงและโจจี้เฟิงได้ยินเสียงของ ซือวูหยาจึงรีบเข้ามาในถ้ำแห่งเงาสะท้อน ท่านศิษย์คนที่7ข้าไม่เป็นไร พวกเจ้ามีอะไรกันซือวูหยาไม่ชอบการเสียเวลากับการทักทาย ฟานสงเกาหัวนะครับก่อนที่จะพูดออกมา เมื่อไม่นานมานี้ข้าฝึกฝนตัวเอง จนมาถึงจุดสูงสุดของขั้นเสินถึงแล้ว พวกเราอยากจะรู้ว่า ควรทำยังไงต่อไป พวกเรารู้สึกได้ว่ากำลังจะก้าวเข้าสู่ขั้นต่อไปเต็มที่ แต่มีข่าวลือหนาหู ข่าวลือที่มีผู้ฝึกยุทธสามารถเอาชีวิตรอดจากการแยกดอกบัวทองคำเพิ่มมากขึ้น แม้แต่ท่านปรมาจารย์เองก็ยังยอมรับวิธีนี้ ท่านปรมาจารย์ยังบอกไว้อีก วิธีการหนึ่งนั่นก็คือวิธีการที่ไม่ต้องสร้างดอกบัวทองคำตั้งแต่แรก แต่ว่าพวกเรากังวลว่ามันจะไม่ได้ผล เฮ้อเจ้าจะรู้ว่ามันไม่ได้ผลยังไงล่ะ ถ้าหากยังไม่เคยลองซือวูหยากล่าว วิธีการที่เจ้าว่านะไม่มีความเสี่ยง ส่วนวิธีการแยกดอกบัวทองคำน่ะจะต้องใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน ลองมองรอบตัวให้ดีสิ ถ้าหากวิธีการที่ว่ามันใช้ไม่ได้ผลจริง เรื่องของการแยกดอกบัวทองคำจะถูกพูดกันถึง จะถูกพูดหนาหูได้ยังไงกันซือวูหยาตอบกลับมา ฟานสงก็หัวท่านเจ็ดพูดมีเหตุผลจริงๆ หมายความว่ามีคนในโลกแห่งการฝึกตนใช้วิธีการนี้ไปแล้ว แต่เพราะพวกเขาจงใจปกปิดเรื่องนี้ ก็เพื่อจะรักษาความแข็งแกร่งที่มีอยู่อย่างลับๆอย่างนั้นสินะ ถูกต้องแล้วล่ะซือวูหยายืนยัน โอ้ท่านเจ็ดท่านนี่ฉลาดหลักแหลมจริงๆ พวกเราคาดไม่ถึงเลย ฟานสงกล่าวชมเชย ซือวูหยาไม่สนใจอะไรนะครับกับการเยินยอเขาไม่ได้สนใจไม่ได้ดีใจแม้แต่น้อย ไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงมัน มันเป็นสิ่งที่แม้แต่คนธรรมดายังคิดได้ ฟานสงและโจจี้เฟิงถึงกับตกตะลึงนะครับ พวกเขาทั้งคู่กำลังคิดว่าซือวูหยานั้นหลอกด่าตัวเขาหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นวิธีแบบไหน ก็อย่าได้หมดหวังการฝึกยุทธนะ การที่ผู้ฝึกยุทธจะไม่สามารถปลิกหยิบดอกบัวได้ เป็นเพราะพวกเขานั้นด้อยประสบการณ์ โอ้ ท่านพูดถูกแล้วท่านศิษย์คนที่7ไม่ว่าจะยุคไหน ไม่ว่าจะยุคไหน สิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์นั้นมันก็มีค่าเสมอ ในตอนนี้ทั้งสองกำลังจะจากไป ทว่าในตอนนั้นเองสาวกหญิงหลายคนก็ได้วิ่งสวนมา ท่านปรมาจารย์กลับมาแล้ว ฟานสงและโจจี้เฟิงต่างก็ได้ยินนะครับและหันหน้าไปมองท้องฟ้าในเวลาเดียวกัน รถม้าล่องเมฆาลอยอยู่เหนือศาลาจินจิงซานมันลอยผ่านม่านพลังก่อนจะตัวลงสู่พื้นอย่างช้าๆทั้งสองคนนะครับ รีบวิ่งเข้าไปในห้องโถง ไม่นานนักนะห้องโถงใหญ่ลู่โจนั่งอยู่บัลลังก์สูงสุด ตัวเขาจ้องมองไปที่ยูชางหลงที่กำลังยืนอยู่ลู่โจเห็นแบบนั้นประหลาดใจ ท่านอาจารย์ยูชางหลงได้คารวะเพื่อเป็นการทักทายท่าทีของเขานะครับเย็นชาราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนหน้าว่า พระเอก จะคิดเห็นยังไงนะครับกับการตัดดอกบัวทองคำของยูฉางหลงและตอนนี้เขาสามารถผลิกีบดอกบัวทองคำได้แล้วเป็นคนแรกของยุทธภพด้วยนะครับ ส่วนคนที่2คนที่3 4 5 6เนี่ยไม่รู้ว่ามีหรือยังอาจจะมีแล้วนะครับแต่ยังไงที่4ที่5มันก็ไม่ควรค่าแก่การจดจำนะครับพวกเรานั้นรู้ดีว่าคนแรกในยุทธภพที่บังเอิญตัดดอกบัวทองคำและสามารถผลิกีบมันมาได้อีกครั้งนั่นก็คือชายคนนี้นักดาบอันดับหนึ่งของยุทธภพนะครับยูฉางหลงนั่นเองเดี๋ยวมาดูภารกิจต่อไปของยูฉางหลงกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ